มีอีกคนที่เราจะต้องกล่าวถึง ค่ะ <laughs> เขามีคดีดังด้วยเขาเกี่ยวข้องกับคดีดัง ในช่วงเวลาไล่ๆกับนายทักษิณที่แหกหักกฎเกณฑ์ของกระบวนการยุติธรรมโดยไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวก็มีอาชญากรแหกคุกออกมาเขาชื่อ แป้งนาโนด นายแป้งนาโนดคนนี้แหกคุกออกมาเดิมทีก็ว่าเป็นคนร้ายคดีเล็กๆน้อยๆแต่ไปไปมาๆดูเหมือนจะไม่ใช่ แป้งนาโนดน่าจะเป็นคนในองค์กรอาชญากรรม เขาถูกจับตัวได้ที่อินโดนีเซียเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันสองวันนี้แหละ ก็ถูกจับตัวได้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นฝีมือจากความรู้เก่าจากความภาคเพียรติดตามประสานงานจากการทำหน้าที่สืบสวนของอดีตนักสืบที่ลือลั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทวีสอดส่อง วันนี้เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเอาความรู้มาใช้จนกระทั่งติดตามจับนายแป้งนาโนดคนนี้ได้นะคะแล้วก็มีการประสานงานกับรัฐบาลหรือตำรวจอินโดนีเซียมีการไปรับตัวมามีความภาคเพียรในการประสานงานกับต่างประเทศอย่างดียิ่ง แต่ตั้งแต่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยทำไมไม่ใช้ความพยายามติดตามตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมารับโทษบ้างคะดูดูก็มีฝีมือทั้งการสืบสวนสอบสวนและการประสานงานกับองค์กรตำรวจระหว่างประเทศทำไมลืมคดียิ่งลักษณ์ไปได้วันนี้ อันนั้นเป็นคดีที่ละเลยทุจริตจนประเทศชาติเสียหายหลายแสนล้านแต่ทวีกลับไม่สนใจกลับไปเมามันกับแป้งนาโนดซะอย่างนั้น นี่คือความผิดปกติของสังคมไทย ระบบยุติธรรม องค์กรที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม องค์กรที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมันเป็นสหมาตรฐานคือหลากหลายไปหมดมัลติมาตรฐานมาตรฐานเยอะแยะไปหมดขึ้นอยู่กับว่าเด็กของใครขึ้นอยู่กับว่ามีเงินไหมขึ้นอยู่กับว่าอำนาจแค่ไหน ซึ่งมันไม่ใช่วิถีของประเทศที่เจริญแล้ว นั่นมันเป็นสมัยคนป่าครองเมืองสมัยเผด็จการเรืองอำนาจ ซึ่งประเทศเราแม้แต่ยุครัฐบาลคสช.ก็เป็นรัฐบาลคสช.หน่อมแนมไม่กล้าเด็ดขาดอะไรสักอย่าง แทนที่จะจัดการให้มันแล้วเรื่องไปเรื่องนักโทษคดีต่างๆใช้ศักยภาพใช้บารมีของความเป็นทหารเก่าตั้งหลายคนเนาะ3 ป.เนี่ยทั้งบารมีของรัฐบาลที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จไปติดตามตัวผู้กระทำความผิดเลวร้ายมาลงโทษให้ได้แต่กลับปล่อยปละละเลย ไม่ทำดังนั้นสิ่งที่เดียนพูดตลอดบนเวทีนี้และเมื่อกี้เห็นป้ายเขาย้ายที่มาติดก็คือว่าอย่าชักชวนทหารมาปฏิวัติรัฐประหารเด็ดขาดบนเวทีนี้เพราะรัฐประหารไปแล้ว8 ปี 9 ปี 10 ปีเสียของอย่างยิ่ง พวกเรายอมเสียเสรีภาพในหลายๆเรื่อง แต่แทนที่จะไปปฏิรูปอะไรให้มันเด็ดขาดชัดเจนแล้วเรื่อง ปฏิรูปแต่ โครงสร้างพื้นฐาน สร้างนู่นสร้างนี่ เวลาใครบ่นทีไร บอกก่อนนะรัฐบาลประยุทธ์ก็มีข้อดีแต่สิ่งที่กำลังจะพูดนี่คือความจริง เวลาใครบ่นทีไรไม่เห็นทำอะไรเลยก็จะมีคนเอาภาพคลองโอ่งอ่างขึ้นมาทุกที่ไป ใน Facebook เห็นไหมคะก็จะมีภาพบอกว่านี่ไงคลองโอ่งอ่าง ก็คลองโอ่งอ่างมันเป็นประเทศไทยหรือไงวะ มันก็เป็นแค่คลองคลองหนึ่งพัฒนาบางสิ่งบางอย่างก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่ก็ไม่ได้กล่าวหาใครแต่โดยทั่วไปเขาบอกว่าไอ้โครงการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นอบต.ยกตัวอย่างอบต.ก็ได้มันมีถุงขนมทั้งนั้นแหละพี่น้องสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องรักษาความเน่าเหม็นรักษาระบบอุปถัมภ์เอาไว้เพื่อที่จะได้ยังประโยชน์ให้กับตัวเองในยามที่ต้องการก็หยิบยื่นสินบนหยิบยื่นตำแหน่งหน้าที่เพื่อรับใช้รัฐบาลและผู้นำทุจริตและเลวทรามสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ ไม่มีตรงไหน ที่ไม่เป็นความจริง เมื่อกี้นี้ถูกต้องไหมคะ เวทีนี้ไม่ใช่เวทีใส่ร้ายป้ายสี ไม่ใช่เวทีแห่งการด่า แม้ว่าเราจะเดินออกจากบ้านมาต่อสู้ร่วมกันแต่เป้าหมายเดิมของเราคือผดุงความเป็นธรรม ผดุงความเป็นธรรมรักษาความถูกต้อง ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็จะต้องจบเวทีทุกครั้งว่า สู้ต่อไปไอ้มดแดง เมื่อสักครู่นี้ มีคนมา หยิบยกน่าจะเป็นกิจ พูดถึงเรื่องว่า ถ้าเศรษฐาร่วง ร่วงเพราะอะไร ร่วงเพราะนำคนที่ไม่มีคุณสมบัติอย่างร้ายแรงขึ้นกราบบังคมทูลเกล้าให้มีโปรดเกล้า ตั้งเป็นรัฐมนตรีคือนายพิชิตชื่นบาน พิชิตชื่นบานก็ชิงลาออกเขาเรียกว่าหนีเอาตัวรอดไปก่อนเพราะโดยหลักการเท่าที่แสดงออกมาแม้แต่ตอนให้ถุงขนมก็ไม่ไปยื่นเองใช้ลิ้วล้อไปยื่นเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ใช่คนกล้าหาญเท่าไหร่ ถ้าในเศรษฐา ต้องร่วงลงมาจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทุกคนก็บอกว่าเคยพูดบนเวทีนี่แหละว่ามีพวกนักแซะอีจอบอีเสียมาแซะ ว่าเศรษฐาร่วงแล้วเป็นไงอุ๊งอิงก็ขึ้นแต่ในความเป็นจริงอุ๊งอิงน่าจะไม่ขึ้นเพราะแม่ของอุ๊งอิงก็เห็นแล้วว่า ลูกตัวเองไม่มีคุณสมบัติ ดิฉันพูดบนเวทีนี้ว่าอุ๊งอิงขึ้นแล้วเป็นไงก็โง่ปานนั้น เดี๋ยวก็ต้องผิดเดี๋ยวก็ต้องพลาดเดี๋ยวก็ต้องร่วงตามๆกันไป แล้วก็เดากันถึงว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไป เดาบ้าง จะเดาบ้าง ไม่ใช่ชัยเกษมนิติสิริอย่างแน่นอน ทักษิณชินวัตรมีใครผมขาวไปเดินตามที่ภูเก็ต หัวหน้าพรรคเหมือนกันประธานที่ปรึกษาพรรค ทักษิณไปเจรจากับใครไปโคราชทำไม แล้วคนคนนั้นมีชื่อเป็นแคนดิเดต1 ใน 3ของพรรคชาติพัฒนากล้ากรจาติกวณิช สุวัฒน์ลิปตพัลลภเทวัญลิปตพัลลภและทักษิณเคยปรารภว่าจะชวนสุวัฒน์มาช่วยงานที่พรรคแทนอุ๊งอิ๊งเพราะสุวัฒน์ มี คุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นนายกเพราะเป็นแคนดิเดต ไอ้ครั้นจะไปเอาไอ้หมูหมากาไก่มาก็ไม่ใช่ ไอ้ครั้นจะไปขุดผีขึ้นมาจากหลุมก็ไม่ใช่ ดังนั้นต้องหาตัวเล่นใหม่ แต่สุวัฒน์ลิปตพัลลภก็มีศักดิ์ศรีเป็นหัวหน้าพรรค จะยอมมาเป็นหุ่นเชิดให้ทักษิณหรือเปล่าก็ไม่รู้